สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังอยู่กับ Writer Tip ซึ่งคำถามก็คืออะไรคะพี่วี
หนู เป็นคนชอบงานเขียนมากๆพอมีไอเดียแล้วแต่พอบรรยายเป็นบรรยายยาวๆแล้วติดขัดตรงไคลแม็กซ์หรือช่วงเข้าดราม่าตลอดเลยค่ะแก้ยังไงดีคะ
ชอบเขียนนิยายมากแต่มีปัญหาเรื่องบรรยายใช่ไหมแต่
เออบรรยายได้ไม่ค่อยยาว
บรรยายได้ไม่ค่อยยาวเลยทำให้
เลยทำให้มีปัญหาตอนช่วงก่อนเข้าไคลแม็กซ์หรือก่อนเข้าช่วงดราม่า
pre-chorus
เออ
ตามภาษาเพลงนะ
เออคอรัสไม่มีปัญหา
คอรัสไม่มีปัญหาฉันมีคอรัสอยู่ฉันอยู่แล้วฉัน pre-chorus ไม่ได้
อ่า
ก็ จริงๆแล้ว ปัญหาการเขียนบรรยายก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่นักเขียนส่วนใหญ่จะเป็นและทุกคนนะก็มักจะคิดว่า ฉันมีไคลแม็กซ์แล้วถ้าไคลแม็กซ์ฉันดีอะไรก็ดีอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วการที่จะส่งไคลแม็กซ์ให้ไปถึงจุดสูงสุด และการที่จะจบเรื่อง ending มันอ่ะมันจะมีรอยต่อเนื้อหารอยต่อซึ่งเนื้อหารอยต่อที่ว่าเนี่ยก็ต้องอาศัยทักษะการเขียนคำบรรยายค่ะซึ่ง โดยรวมแล้วคนที่มักมีปัญหากับการเขียนนิยายบรรยายคือคนที่อ่านหนังสืออาจจะยังไม่ค่อยละเอียดนะ คำว่าไม่ละเอียดของพี่เนี่ยไม่ได้หมายว่าน้องไม่ใส่ใจนะแต่หมายความว่าน้องมี point ในการดูหรืออ่านนิยาย ได้ไม่ตรงจุดที่น้องจะเอามาใช้ได้ซึ่งจุดที่น้องควรจะต้องเวลานี่คือเหตุผลว่าทำไมนักเขียนต้องอ่านต้องเป็นนักอ่านเพราะว่าทักษะนี้จะเป็นทักษะประเภทเดียวที่น้องจะได้จากการอ่าน และน้องสามารถ copy วิธีการใช้ของเขาได้ด้วยเพราะว่ามันคือทักษะที่แบบเหมือนกับเป็นเขียนกอไก่ขอไข่เป็นโครงสร้างอ่ะเป็นทักษะทางโครงสร้างเราสามารถทำได้เวลาน้องอ่านหนังสือทุกเรื่องค่ะ เราสนุกที่ได้อ่านไคลแม็กซ์เราสนุกที่ได้อ่านตอนเปิดเราสนุกที่ได้อ่าน dialogue ใช่ไหมแต่สิ่งที่คนไม่ค่อยสังเกตเลยคือตรงระหว่างเชื่อมต่อรอยเชื่อมต่อ connection ต่างๆเนี่ยซึ่ง connection เนี่ย ในทุกศาสตร์ของโลกใบนี้ connection เป็นอะไรที่ vary มากคือมีมากมายมหาศาลบานตะไทยคือมีหลายวิธีเป็นร้อยๆวิธีจะให้พี่มาพูดทั้งหมดก็คงไม่ได้แต่พี่จะสอนวิธีการ ทำความเข้าใจและเลือกใช้ก็คือเวลาน้องเลือกอ่านนิยายโดยเฉพาะนิยายที่น้องชอบหรือนิยายแนวที่น้องกำลังเขียนสิ่งที่น้องควรจะต้องใส่ใจและต้องตั้งคำถามกับมันคือระหว่างช่วง pre-chorus ก็คือช่วงที่ก่อนหาไคลแม็กซ์แล้วหลังไคลแม็กซ์เขาใช้วิธีอะไรในการนำเสนอเรื่องราวของเขาวิธีการเล่าเรื่องประโยคที่เขาใช้คำการ intro เข้าไปสู่ประเด็นนี้คืออะไรแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้จากการอ่านเรื่องพวกนี้เราจะได้เห็นว่าโดยมากแล้วเนี่ยการ intro ไปสู่ไคลแม็กซ์มักจะเกิดมาจากการที่ ต้องมีเนื้อหาเชื่อมต่อกับไคลแม็กซ์อย่างน้อย 30% 20-30% และต้องมีการเล่าเรื่องที่เชื่อมต่อทิ้งรายละเอียดมาเหมือนกับภูเขาที่กำลังกลิ้งขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
นั่นคือช่วง pre-chorus ถึงว่าดีส่วนทักษะการเขียนเนี่ยจำเป็นต้องฝึกค่ะฝึกเขียนแล้วก็ test กับคนอ่านฝึกเขียนแล้วก็ test กับคนอ่านว่า เขาเข้าใจไหมและฝึก วิเคราะห์จากคำคอมเมนต์ของคนอ่านเช่นเฮ้ยทำไมมันดูอยู่ก็โผล่ขึ้นมาล่ะเวลาเราเห็นคอมเมนต์พวกเนี้ย เราต้องรู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้ที่เราเขียนมาเมื่อกี้ไม่พอ
เราอธิบายไม่ละเอียดพอ
ก็เพิ่ม เราอธิบายไม่มีละเอียดพอก็ต้องเพิ่มยังไง
เท้าความไม่มากพอ
เท้าความไม่มากพอแบบไม่บอกข้อมูลมากพอคนอ่านไม่เข้าใจเขียนภาษายากเกินไปเขียนภาษาน้อยเกินไปเขียนตกหล่นเขียนเกิน พวกเนี้ยค่ะมันได้จากคำคอมเมนต์จากคนอ่านเลยแล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆเหมือนลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะเราจะ get idea เองว่า อ๋อสุดท้ายแล้วอ่ะเท่าไหร่ถึงพอซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีการลองผิดลองถูกอย่างเดียวเลยค่ะมันไม่มีวิธีลัดที่บอกว่าพี่บอกหนูมาเลยว่า
เท่าไหร่พอ
A B C ยังไงยังไงอะไรเงี้ยมันไม่มีค่ะแต่ว่าทางลัดเพียงทางเดียวคือน้องต้องไปอ่านนิยายแนวที่น้องชอบหรือน้องแนวเดียวกับน้อง
ที่น้องเขียนอยู่
ที่น้องเขียนอยู่เพื่อไปดูว่าเขาใช้วิธีอะไรในการเกริ่นเข้าไป
เขาเกิดติงพิงปมตอนต้นยังไงเพื่อเอามาใช้เชื่อมตรงนี้และเพื่อจะส่งไปตรงที่พีค
ยังไง ใช้เชื่อมตรงนี้ใช่ ใช่แล้วก็จดเป็นขั้นมาว่าอ๋อเขาต้องบอกตั้งแต่ต้นนะสัก 5% แล้วมาถึงตรงนี้บอกอีก 5% ตรงนี้บอก 30 วิธีการพูดเนี่ยต้องลิงก์ยังไง dialogue ต้องเชื่อมอะไรโดยส่วนใหญ่คนที่ฝึกวิธีนี้ อาจจะติดขัดบ้างในเรื่องแรกๆแต่พอเรื่อง3เรื่อง4เล่ม3เล่ม4ก็จะมันจะเข้าใจ harmony ของเราไปในทันทีเลย
แล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
แล้วมันจะเก่งขึ้นแล้วเราก็จะพอเราเริ่มเก่งเราเริ่มจับทางได้เราก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นเราก็จะมีความซับซ้อนว่าจะต้องทำยังไงให้มันปูได้แล้วเนียนให้คนไม่รู้สึกเลยแล้วอ่านไหลไปปึ๊บไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับการที่ทำให้งานเขียนน้องเป็น signature ของน้องด้วย
ใช่เพราะมันคือลายเซ็นอะลายเซ็นของน้องเลยก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด follow นะคะหรือกด be supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ